คำตอบลูกชายน้ำตารื้นเลย เป็นทั้งดวงใจและความภาคภูมิใจของแม่เลยจริงๆสำหรับน้องฑีฆายุลูกชายสุดที่รักของแอนนี่ บรู๊คที่มักจะมีเรื่องราวประทับใจออกมาแชร์ให้ได้อมยิ้มตามกันอยู่เสมอ ล่าสุดแอนนี่ บรู๊คก็ได้เล่าถึงบทสนทนาเมื่อป้าจากอเมริกาเห็นความสามารถและความเก่งของน้องฑีฆายุจึงอยากช่วยสนับสนุนส่งหลานเรียนต่อที่นั่นแต่คำตอบที่ได้รับจากลูกชายทำเอาคนเป็นแม่อึ้งไปเลย ป้าโทรมาจากอเมริกาแกอยู่แคนซัสบอกว่าข่าวว่าหลานเก่ง ดังไกลตอนนี้โตแล้วกำลังจะขึ้นม.ปลายปีหน้าใช่ไหมป้าอยากเอาหลานไปเรียนที่เมกาที่เมกามีโอกาสดีๆเยอะไม่เหมือนในข่าวลูกๆป้ามีฐานะดีกันหมดพร้อมเป็นสปอนเซอร์ให้ แอนบอกป้าว่าเดี๋ยวที่กลับจากระระจะรีบบอกข่าวดีและรีบทำเอกสารเพราะมีเวลาทำเอกสารปีเดียวถ้าจะไป ในรถแอนบอกข่าวลูกแต่สิ่งที่ได้คำตอบคือ ผมอยากอยู่กับแม่ แม่ครับสิบคนรวยเลี้ยงไม่เท่าหนึ่งแม่ที่เข้าใจผมน้ำตาทีรื้นขึ้นมา แล้วแม่ตัวคนเดียวจะอยู่ยังไง แม่เป็นอะไรมาผมมาหาแม่ไม่ทันใครจะดูแล ไปเถอะลูกอนาคตทั้งนั้นโอกาสดีๆ ไปแล้วค่อยกลับมาหาแม่นะเดี๋ยวแม่รีบทำเอกสารให้ ไม่พูดเรื่องนี้แล้วนะครับแม่จบนะครับแม่ จบ บทสนทนาจบแค่นี้แอนรู้นิสัยลูกดีถ้าอันไหนสู้จะสู้จนสุดตัว อันไหนไม่เอาไม่ต้องเซาซี แต่คำว่าคนรวยสิบคนเลี้ยงไม่เท่าแม่ที่เข้าใจคนเดียว แม่จะจดจำไปตลอด ตราบนานแสนนาน ฑีฆายุ ถ้าคุณไม่เชื่อในสิ่งที่แอนถ่ายทอดสักวันหนึ่งเขาจะพรั่งพรูออกมาเองค่ะเพราะมันคือความคิดของเขาไม่ใช่ความคิดของแอนมีความสุข ทั้งนี้แอนนี่ บรู๊คยังได้ตอบในคอมเมนต์ถึงประเด็นที่หลายคนสงสัยอีกว่า มีคนบอกว่าก็ไปกับลูกสิไปไม่ได้ค่ะยังมียายต้องดูแลแอนอยู่ตรงกลางมีแม่อยู่ข้างหลังมีลูกอยู่ข้างหน้าขยับไม่ได้ เสียดายไหมที่น้องตัดสินใจแบบนี้ก็เสียดายค่ะแต่ชีวิตเขาให้เขาเลือกเองและสิ่งที่ดีที่สุดที่เราคิดอาจจะไม่ได้ดีที่สุดสำหรับเขาหากเขามีบุญติดตัวเขามา สิ่งดีๆจะเข้ามาหาเขาเองไม่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องอื่นค่ะแม่เชื่อแบบนั้น ทุนภายในประเทศก็ยังพอมีอยู่ค่ะเดี๋ยวลองสอบหาหลายๆสนามดูมีเวลาอีกหนึ่งปี